ร้านญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นครับโอชิเนะครับ เปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ 500ครับ นี่ครับพี่เขาก็จะมาคุยอย่างนี้เลย แล้วก็สอนวิธีทำนะครับ ใช้สแกน QR code แล้วก็สั่งตามนี้ได้เลยนะครับ 49 มั้ง อันนี้ 25 มั้งน้ำเปล่า ไอปลาเนื้อขาวมันคือปลาอะไรครับวันนี้ อ๋อปลากระพงแดงครับน่าเนี่ยแหละครับ ที่ผมถามเมื่อกี้ว่ามันคือปลาอะไร แซลมอนน้ำปลาร้าสเต็กไก่ครับ อันนี้โรต่างๆเลยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วเขาสั่งออเดอร์หนึ่งจะมี3คำครับ นี่เอ็นกาวะเห็นยัง spicy เอ็นกาวะอันนี้เล็กนะครับ แต่ก็โอ้โห น่ากินเนี่ยซาชิมิผมสั่งไปออเดอร์แรกเลย ปลาขาวนี่เป็นปลากระพงนะครับปลา อันนี้โทโร่หน้าท็อปปิ้งด้วยอูนิด้วยนะครับ สองคำนี้ผมว่าคุ้มแล้ว อันนี้ก็โทโร่เหมือนกัน อันนี้เป็นแซลมอนดองใช่ไหมครับ3 ชิ้นครับกำลังดีกุ้งก็มี5ตัวครับออเดอร์หนึ่ง สลายมานะครับ สลายกินกับพวก อันนี้ครับแซลมอนดองกับกุ้งดองครับ กุ้งหวานนะครับเมื่อกี้ผมชิมแล้วอุ้ยนี่อะไรเนี่ย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โห
ใส่กุ้งเข้าไป
แล้วก็วางบนนี้นะครับ
เพิ่มพริกได้เพิ่มพริก
เพิ่มกระเทียม โอ้โห คุณไม่ต้องกลัวครับ มาประมาณ 7-8 เม็ดครับ สั่งได้ กิมจิครับ เทียบกับขิงดอง ย่างซีอิ๊วก็คือย่างแล้วก็ราดซีอิ๊วแต่ที่ไหนได้เขาเรียกเทริยากิ